เรามีสายสัมภาษณ์พิเศษนะคะ เป็นอีกหนึ่งด้านของซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
นั่นก็คือเกมนั่นเอง
เกมนี่น่าจะถูกใจคนรุ่นใหม่นะคุณสันพร
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะว่า เอ๊ะ เอ่อ ซอฟต์พาวเวอร์อุตสาหกรรมด้านเกมเนี่ยนะคะ จะมีการผลักดันไปในทิศทางแบบไหน แล้วก็บางทีเนี่ย คุณพ่อคุณแม่อาจจะฟังอยู่ จะได้เข้าใจลูกๆหลานๆนะ เพราะเด็กๆสมัยนี้เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีอาชีพแบบ cast เกม
ใช่
เดือนหนึ่งนี่ได้เป็นล้านนะคุณ
คุณพ่อคุณแม่ตามไม่ทัน บางคนไม่รู้จักอาชีพนี้
ใช
เห็นว่าเด็กเล่นเกมติดเกมอะไรเงี้ย
่
ก็จะมองว่าไม่ดี
อ๋อเกมโอ้ทำไมไปติดเกมไม่ดีมันเป็นเดี๋ยวนี้เป็นอาชีพได้แล้วนะคะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็โอ้ได้เงินได้ทองเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาฟังกันเดี๋ยวมาฟังกันว่าจะเป็นยังไงนะคะเขาจะผลักดันด้านซอฟต์พาวเวอร์ด้านเกมเนี่ยนะคะอุตสาหกรรมด้านเกมเนี่ยจะผลักดันไปในทิศทางไหนและอย่างไรจะได้ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันแล้วก็จะได้คุยกับลูกท่านรู้เรื่องด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นะว่าเออเป็นยังไงบางทีมันจะได้คือความสัมพันธ์ในครอบครัวจะได้แบบว่าแน่นแฟ้น
คือคือถ้า ลูกเราชอบไปในทางเนี้ย เราจะได้สนับสนุนไปเลย
ใช
สนับส่นุนภายใต้ข้อจำกัดที่ถูกต้องคือบางคนเกมเป็นเกมที่มีประโยชน์
อืม ใช
เอ่อคือถ้าจะสนับสนุนถูกทางเนี่ย
่
เด็กเขาก็จะได้แบบว่า คือเต็มที่ของเขา
ใช่คือสมัยก่อนเนี่ยคุณพิยาพรคุณผู้ฟัง
ค่ะ
เรามักจะเห็นแค่แบบโรงเรียนเฉพาะทางคือถ้าไม่ใช่สายสามัญวิทย์คณิตอะไรแบบนี้เอ่อสายอาชีพ ก็จะเป็นโรงเรียนกีฬา
ค่ะ ใช
ใช่ไหมอ่ะเด็กคนไหนชอบกีฬาเราก็ดันไปเลยอ่ะเด็กคนไหนที่ชอบเอ่อร้องรำนาฏศิลป์ก็จะเป็นโรงเรียนเกี่ยวกับนาฏศิลป์
่ อา ก็จะไปโดยเฉพาะเลย ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนเกี่ยวกับศิลปะอะไรแบบนี้นะคะ ครั้งนี้ละค่ะ ปัจจุบันนี้ละนะเรื่องของเกมเนี่ยโอ้โหมันไปไกล แล้วก็มีการบรรจุในการแข่งขันกีฬาต่างๆด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่จะสร้างรายได้
ใช่
เพราะว่าเราจะเห็นได้นะยูทูบเบอร์ต่างๆที่เขา cast เกมกันเนี่ยนะคุณเงินเยอะมาก
คือบางคนจุดเริ่มต้นมาจากการแคสเกม
ใช่
ก็เลยมีชื่อเสียงขึ้นมา พอมีชื่อเสียงก็จะได้รับโอกาสจากงานอื่น ๆ ขึ้นมาด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะ ทักทายคุณมณีเราเรียกแขกละ ตอนนี้คุณผู้ฟังเข้ามาเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นคุณพี่รจนานะคะ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณยาย่าใจดีนะคะ คุณอเนกนะคะ คุณพี่นิคมเข้ามาเรียบร้อยแล้วอ่ะเมื่อกี้เราก็เกริ่นไปซะเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะ เกี่ยวกับแนวทางการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ด้านเกมนะคะ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณสิทธิชัยเทพไพฑูรย์ประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านเกมค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณสิทธิชัยนะคะ พูดถึงเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ ด้านเกมค่ะ ตอนนี้เนี่ยการจะผลักดัน ซอฟต์พาวเวอร์ ด้านเกม เรามีแนวทางยังไงบ้างคะ
ครับผมเอ่อขอเล่าให้ฟังนะครับว่าเอ่อก่อนอื่นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าซอฟต์พาวเวอร์ด้านเกมเนี่ยเราเรามีสาขาไหนบ้างนะครับผม
ค่ะ
เรามีทั้งหมดเออใหญ่ๆก็จะมีสามด้านครับผมก็จะมีซอฟต์แวร์เกมดิจิตอลเกมแบบที่พวกเราดาวน์โหลดกันเนี่ยครับดาวน์โหลดจากมือถือดาวน์โหลดจากคอมพิวเตอร์หรือซื้อเครื่องเล่นเกมมาอันนี้คือซอฟต์แวร์เกมนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ที่สองครับเกี่ยวเนื่องกันก็คือเรื่อง e-sport ครับ
อืม
e-sport เนี่ยก็จะเห็นว่าเอ่อเด็กๆหลายๆคนส่วนใหญ่ของเราหลายคนก็เล่นเกมเนอะ
ค่ะ
แล้วการเล่นเกมเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปจากซับจากแต่ก่อนเนี่ยก็คือเล่นกันสนุกสนุกเฉยๆเราก็สามารถจะจัดการแข่งขันนะครับผมแล้วก็สามารถจะทำเงินจากการเล่นเกมได้จากการแข่งขันนี่แหละครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกด้านนึงคือด้าน e-sport ด้านที่สามครับก็คือด้านบอร์ดเกมครับผม
อืม
บอร์ดเกมก็คือเกมที่ใช้บอร์ดเกมใช้การ์ดเกมเล่นกันภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า table top game นะเล่นเกมที่เล่นกันบนโต๊ะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งหมดสามด้านครับผมนี่คือการสนับสนุนครอบคลุมอุตสาหกรรมเกมในภาพรวมที่ทางสาขาเกมซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยสนับสนุนอยู่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในแต่ละด้านค่ะ แนวทางเราจะผลักดันไปในทิศทางไหนคะ
ครับผมหลักๆเราจะมีสี่ยุทธศาสตร์นะครับผมในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์สาขาเกมเนี่ย
ค่ะ
อันที่หนึ่งนะครับก็คือเพิ่มมูลค่าการส่งออกนะครับและสัดส่วนการบริโภคภายในประเทศของผู้ประกอบการไทยครับเล่าให้ฟังเป็นข้อมูลครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินหลายคนอาจจะไม่ทราบว่า
ค่ะ
อุตสาหกรรมเกมเนี่ยใหญ่มากนะครับผมมันใหญ่มากกว่าอุตสาหกรรมเพลงกับหนังรวมกันอีกนะครับผม้
โอ ค่ะ
ค่ะ
อ่าอันนี้คือทั้งโลกแล้วครับแนวโน้มแล้วก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วสำหรับประเทศไทยเองนะครับพวกเราคนไทยเนี่ยเติมเกมกันอยู่ที่ประมาณปีละ สามหมื่นแปดพัน ล้าน
โอ้โฮเยอะ
นะครับผม
โอ้โฮ
มาก <chuckles>
บาท นะครับต่อปีก็คือเติมเกมอย่างเดียวนะครับคนซื้อของในเกมเติมเติมเงินในเกมเนี่ยซื้อ
ค่ะ
item ในเกมเนี่ย สามหมื่นแปดพัน ล้านบาท
โอ้โฮเยอะ
ค่ะ
เป็นตัวเลขที่สูงมากครับเป็นอันดับที่ประมาณยี่สิบนะครับประมาณ
มากค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบกว่าๆเนี่ยที่หนึ่งโลกแต่ละปีของโลกเลยนะครับผม
ค่ะ
แล้วใน Southeast Asia เนี่ยครับผมคนไทยเราเติมเงินเมื่อเทียบกับสัดส่วนค่าครองชีพนะครับสัดส่วนรายได้ขั้นต่ำเนี่ยเราเติมเงินเยอะที่สุดใน Southeast Asia เลยครับ
อ
เพราะฉะนั้นื
โอ้โฮค่ะ
ม
มูลค่าเกมมันอุตสาหกรรมเกมมันสูงมากแต่สิ่งที่เราจะน่าเสียดายคือส่วนใหญ่ไม่ใช่เกมไทยครับผมมูลค่าสามหมื่นแปดพัน
อืม
ล้านในประเทศไทยเล่นกันประมาณสามร้อยล้านเท่านั้น
ค่ะ ก็คือส่วนมากแล้วเงินไหลออกไปตาเอ่อเกมที่เป็นต่างประเทศเสียส่วนใหญ่
ต่างประเทศ
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเป้าหมายของของการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์สาขาเกมก็คือเอ่อเรื่องเนื้อเพิ่มสัดส่วนการส่งออกเออเพิ่มสัดส่วนการใช้ในประเทศและการส่งออกของเกมไทยให้มากขึ้นครับตลาดเราเราใหญ่มากนะครับพอที่จะทำให้ผู้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยลืมตาอ้าปากได้เลยแหละเพียงแต่ว่าคุณภาพนะครับผมของของเกมคนไทยด้วยด้วย production นะครับด้วยเงินทุนในการสร้างมันยังไม่เยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นครับที่จะต้องให้ทุนสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเกมของไทยเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะๆครับ
ค่ะ คุณสิทธิชัยพอจะยกตัวอย่างเกมที่ไทยทำไทยใช้ไทยเล่นไหมคะ
อ่าหลายๆหลายๆเกมอ่าที่ได้ยินกันบ่อยๆก็จะเป็นเกม Home Sweet Home นะครับเกมผี
อ๋ออ่าค่ะ
อ่า เอ่อประเทศไทยนี่ก็มีก็มี มีเรื่องขึ้นชื่อเรื่องเรื่องผีอยู่นะครับผมความน่ากลัว
ค่ะ Home Sweet Home นี่เขาบอกว่าเป็นเกมที่น่ากลัวมาก
ก็เป็น
เหมือนจริงมาก
อ่าครับผม เอ่อคนสนใจเยอะครับแต่เขามันมีข้อดีข้อเสียครับคือบางคนก็ไม่กล้าดูหนังผีครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ <laughs> บางคน
<laughs> ค่ะ
ครับผม
กลัว
ค่ะ
ครับผมมีเกมนะครับเกม Kingdom Reborn ครับอันนี้ก็ทำรายได้หลายร้อยล้านเลยครับจากต่างประเทศครับไม่ใช่ประเทศไทย
อ
อื
มืไปทำชื่อเสียงนะคะ
ม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีอีกไหมคะ ตัวอย่างเกมเผื่อน้องๆฟังอยู่ว่าอุ๊ยคุ้น
สนใจหันมาเล่นเกมไทยดีกว่า
ๆค่ะ
อ่าครับผมหลักหลักมีหลายเกมครับเออก็จะเป็นเกมเกมพวกเกมกระดานครับเกมหมากรุกหมากฮอตเนี่ยครับ
อ่า
ที่เป็นของคนไทยสร้างเองคนไทยก็เล่นเยอะ ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่าง ค่ะ เชิญค่ะ
ใช่ครับจริงๆยังมีมีเกมพวกเกมไพ่นะครับแต่ไม่อยากพูดมากครับ ไพ่คน
<laughs>
คนไทยไทยก็เล่นเยอะเดี๋ยวคนจะสับสน
ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้ค่ะคุณสิทธิชัยคะประโยชน์ที่ดูแล้วเนี่ยที่เราจะได้รับด้านมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยมียังไงบ้างคะเนี่ย
แน่นอนครับเออ สามหมื่นแปดพันล้านที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันออกไปต่างประเทศเนอะถ้าสมมติว่ามันมันกลับมาสู่ประเทศไทยล่ะมันสามารถที่จะมามาสร้างรายได้สร้างผู้ประกอบการคนไทยให้เพิ่มขึ้นเล่าข้อมูลให้ฟังเสริมอย่างนี้ครับเนื่องจากคนไทยเล่นเกมกันเยอะเนอะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สถาบันการศึกษาด้านเกมก็เกิดขึ้นมากมายนะครับในประเทศไทย หลายสิบที่เลยที่มีการเรียนการสอนไม่ว่าจะเกี่ยวกับการสร้างเกมโดยตรงหรือเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ e-sport นะครับผม นักศึกษาที่จบเหล่านี้เนี่ยน่าเสียดายว่าบริษัทไทยเนี่ยยังเติบโตไม่ทัน
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรามีการส่งเสริมด้านอุตสาหกรรมเกมเนี่ยครับผม นักศึกษาเหล่านี้ก็จะมีงานทำในประเทศมากขึ้นเพราะหลายๆคนก็ไปหางานทำในต่างประเทศครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเขาสามารถจะสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นจากคนไทยนะครับผมเราจะสามารถจะจ้างงานผู้คนได้อีกมากมายเลยครับผม
ค่ะนี่เป็นประโยชน์ด้านมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ในการที่จะพัฒนาผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ด้านเกมเนี่ย
ครับ
มันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างคะ
หลักๆก็คือเอ่อซึ่งเป็นเรื่องที่ในอดีตที่ผ่านมานะครับก็คือเกมในมุมมองหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ไม่ไม่ไม่รู้สึกดีเราจะได้ยินคำว่าเด็กติดเกมอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง การเวลามันเปลี่ยนไปนะครับผมสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมเป็นอาจารย์เนี่ยครับได้ได้ยินนักผู้ปกครองนะครับพาพานักเรียนไปมอบตัว จะถามอาจารย์ว่าเออ เล่นเกมเนี่ยเออเรียนด้านเกมเนี่ยจบไปมีงานทำไหมมันทำเงินได้จริงๆเหรออันนี้เมื่อสิบกว่าปีก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยระหว่างคุณพ่อคุณแม่มาส่งลูกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็เล่นเกมในมือถือไปด้วย
ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
ผมเพราะฉะนั้นเออหลักๆสำคัญคืออุปสรรคหลักๆสำคัญคือทัศนคติของมุมมองของภาครัฐณเวลานั้นซึ่งตอนนี้เปลี่ยนไปมากครับก็ก็ดีขึ้น
ค่ะ
อันนี้คือหาอุปสรรคหลักในการผลักดันคือมุมมองจากภาครัฐอุตสาหกรรมเกมไทยเนี่ยครับเออเติมเงินเติมเงินเนี่ยมาเยอะมากนะครับใหญ่ใหญ่ใหญ่มานานแล้วแต่ว่าก็ก็เพิ่งได้รับการส่งเสริมอย่างชัดเจนมากที่สุดในในรัฐบาลนี้แหละครับ
ค่ะ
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 จากที่เมื่อสักครู่นี้นะคุณสิทธิชัยได้ยกประเด็นมาว่าเออตลาดไทยมันโตไม่ทันที่จะเขาเรียกว่าจ้างน้องๆนะคะที่จบมาเฉพาะด้านเกมแบบนี้แล้วเนี่ยเราควรจะต้องไปแก้ตรงจุดไหนได้บ้างคะ
ครับผมสิ่งที่เรากำลังจะทำแล้วเป็นนโยบายที่ทางคณะซอฟต์พาวเวอร์สาขาเกมนะครับที่ผมขับเคลื่อนอยู่ก็หลักๆก็เป็นเรื่องของการให้ทุนครับการให้ทุนกัน
อืม
ในการทำเกมนะครับผมการส่งเสริมการจัดจัดงานแข่งเกมนะครับผมคือทุกปีเนี่ยทั่วโลกจะมีงานงานหนึ่งครับชื่อ
ค่ะ
Global Game Jam เป็นเป็นที่ที่หลายๆคนมารวมตัวกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แข่งเขียนเกมกัน ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงครับผม อันนี้เราก็จะสนับสนุนลักษณะการจัดการประเภทนี้ให้เพิ่มขึ้นเพื่อจะสร้างชุมชนนะครับผมสร้างกิจกรรมให้มหาวิทยาลัยเนี่ยมีกิจกรรมที่รวมตัวของคน ทำเกม ให้มาแข่งเกมกันครับแข่งทำเกมกันครับแล้วคนที่แข่งทำเกมเหล่านี้ก็จะ สนุกและมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็ได้ทดลองไอเดียแปลกๆใหม่ๆในงานเนี้ยเมื่อเรามี เมื่อเรามี ต้นไม้นะครับผมรากฐานคือคนทำเกมจำนวนเยอะมากอะ มีทุนที่ให้เพิ่มเติมไปเข้าไปเนี่ยผมคิดว่าพอประเทศไทยหรือบริษัทไทยมันเติบโตขึ้นเนี่ยครับ
ค่ะ
มันก็จะส่งผลในภาพรวมที่ดีกับอุตสาหกรรมเกมครับ
ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วตอนนี้คือมีมีมีการทำทุนที่จะช่วยส่งเสริมตรงนี้ออกมาบ้างแล้วหรือยังคะ
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพูดคุยครับผมกับ
อืม
กับหน่วยงานต่างๆเพื่อเพื่อจัดสรรทุนในส่วนของการทำเกมแต่ก็มีหลายส่วนครับที่ทุนสำหรับในการไปออกงานต่างประเทศเนี่ยที่ ดี ไอ ที พี ท่านสนับสนุนอยู่ก็คือประเทศไทย ก็ส่งคนเอาเกมไทยเนี่ยไปไปออกงานต่างประเทศปีนี้จะมีที่มีงานบอร์ดเกมที่เยอรมันนะครับผมมีโตเกียวเกมโชว์
ค่ะ
มีมีการ G-Star ที่เกาหลีแล้วก็มี Gamescom Asia ที่สิงคโปร์ครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ที่อุตสาหกรรมเกมได้รับการสนับสนุนการออกงานเกมมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ฟังทางบ้านที่ถ้าเกิดว่าสนใจนะในอุตสาหกรรมด้านเกมนะคะมีช่องทางไหนไหมคะคุณสิทธิชัยที่จะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะไปขอสอบถามข้อมูลนะคะในในในเรื่องของเกมเนี่ยค่ะ
ครับผมก็แนะนำเพจของคณะอนุอนุกรรมการเลยแล้วกันนะครับผม
โอ้เข้าตรงเลยนะคะ
เป็นเพจ ใช่ครับผมไปสอบถามตรงนั้นได้ครับหรือจะเป็นสมาคมบอร์ดเกมสมาคม e-sport ก็ได้เช่นกันครับผม
ค่ะ และแบบนี้ในช่วง
ค่ะ
ครับผม
ปลายเดือนมิถุนายนนี้ที่จะมีงานจัดงาน THACCA Space Soft Power Forum เนี่ย ภายในงานจะเอาในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์ด้านเกมไปโชว์ด้วยไหมคะ
อ่าเราจะไปโชว์สามด้านเลยนะครับแล้วก็จะมีเกมไทยครับผมเอ่อที่น่าจะได้ประมาณสิบกว่าเกมนะครับผมไปไปโชว์ศักยภาพภายในงานให้คนไทยได้ทดลองเล่นเกมของคนไทยกันบ้างครับเราไปงานต่างประเทศเอ้ยเราไปงานเกมที่เราอาจจะได้เล่นเกมต่างประเทศมาเยอะแยะมาทดลองเล่นเกมไทยกันดูครับก็จะมีในงานนี้แล้วนี้ในส่วนของ section e-sport เนี่ยครับก็จะมีการจัดแข่งขันครับผม
ค่ะ
อาจจะมีการแข่งขันเกมนะครับผมมีการโชว์แบบมีการเอาเกมมาแข่งกันแข่งกันครับผมสุดท้ายใน section board game ก็จะมีกิจกรรมครับให้คนได้มาทดลองเล่นบอร์ดเกมกันครับผม
ค่ะ ก็ครบถ้วนนะคะ ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสิทธิชัยเทพไพฑูรย์ค่ะ ประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านเกมที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ